มีวัยรุ่นที่เข้ามาถามคุณยายนะคะว่าเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง จะต้องทำตัวอย่างไรถึงจะอยู่ในสังคมนี้ได้ คุณยายแค่เราเห็นตัวเราเองว่าเรามีความตั้งใจที่จะอยู่ในสังคมอย่างคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ บางทีเราอาจจะกลัวเกินกว่าความจริง ความกลัวเนี่ยเป็นความคิดลูก ความกลัวไม่ได้เกิดจากความจริงลองทดลองที่จะเข้าไปสื่อสารหาความรู้จากสังคมที่เราแน่ใจว่าสังคมตรงนี้จะไม่ทำร้ายเรา ค่อยๆก้าวออกไปทีละก้าวนะลูก เราเริ่มต้นหาสังคมดีๆหาบุคคลดีๆหาความคิดดีๆที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ร่วมกันถ้าเรามั่นใจได้สักครั้งหนึ่งเราก็จะมีความมั่นใจในการตัดสินใจที่เราจะเดินทางออกไปสู่โลกกว้างได้อย่างมีโลกในใจของเราที่มีความมั่นใจมากขึ้นลูก อย่าลืมนะจ๊ะ หาคนดีหาสังคมดีหาวิธีการคิดดีๆที่จะทำให้เราหล่อหลอมตัวเราเป็นคนดีที่มีความกล้าหาญที่ไม่อยู่กับความกลัวถ้าเราเข้าไปในสังคมนั้นและเห็นความสำเร็จในการเดินทางที่จะบวกกับคนอื่นเป็นนะจ๊ะเราก็จะเกิดความมั่นใจในตนเองจ้ะ ทำงานบวกให้เป็นจะได้มีพลังมหาศาลนะจ๊ะหนึ่งบวกหนึ่ง มีพลังมากกว่าสองจ้ะ ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ